ตัวนี้จะเป็น ต้นข้าวโพดนะครับที่เราหยอดไปนะครับ ก็คือ ตัวหัวหยอดจะมีทั้งหมด 6 เกียร์นะครับ หรือว่า 6 ระดับนะครับ ก็คือ จะเอาถี่เอาห่างก็ได้นะครับ มีทั้งหมด 6 ระยะนะฮะตามที่ใจต้องการเลยนะฮะ เจ้าถี่นะฮะ เจ้าห่าง ระหว่างต้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะ เริ่มห่างออกนะฮะ นี่ฮะ ตัวหัวหยอดนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมตัวรถพรวนดินรุ่น990นะฮะ ก็คือตัวที่ปั่นตรงนู้นอยู่นะฮะ ตัวนี้เรากำลังปั่น ในร่อง นะครับ ปั่นพรวนธรรมดา ปั่นเสร็จแล้วก็จะสาดดินขึ้นนะฮะเพื่อจะกบพวกร่องนะฮะ ร่องที่มีหญ้าขึ้นนะฮะตอนนี้ต้นข้าวโพดก็จะลังหญ้าอยู่นะฮะ กบก็จะเป็นประมาณนี้ฮะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่กบนะครับ ยังไม่มิด แปลงก็จะสะอาดมากขึ้นนะฮะ